จะให้ไปยกโป้คือไม่ใช่โป้
สวัสดีค่ะ วันนี้ นี่หมู่บ้านหนองผือสิพาพี่น้องมาเบิ่งหมู่บ้านหนองผือเพิ่นตรวจ
นี่ได้ขายนี่ขาย
หน่วยอนามัยเพิ่นมาตรวจโอ้ยมีแม่ค้ามาขายนำค่ะมีแม่ค้ามาขายนำ มีแม่ค้ามาขายนะคะมื้อนี้อยู่วัดบ้านหนองผือนะคะเพิ่นมาตรวจหา นี่ค่ะคนก็มากันนะคะ ชุมชนหมู่บ้านหนองผือนะคะ โอ้ยมีทัวร์มาขายพร้อม มีทัวร์มาขายพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ กรมอนามัยมาจาก กระโดนคอนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นมาตรวจหา นี่ผู้ใหญ่รูปหล่อของเรานะคะ
ฮะเอ้าเฮ้ย นะครับ
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียว
ครับนี่นะครับนี่แหละหมอที่บอก
ผู้ใหญ่เพิ่นตรวจหยังคะนี่
ตรวจไวรัสตับอักเสบ B ครับ
ไวรัส
BC นะครับ
ตับ
บีกับซี
คุณหมอ
อักเสบ
ค่ะ
BC
B กับ C นะคะ
ไวรัสตับอักเสบ B ครับ
ไวรัสตับอักเสบ B กับ C นะคะพี่น้องคะ
โรคเราอะไรโรคเรา
โรคเราเฮากินเหล้าหลายก็มาตรวจโอ้ตายแล้วยายเดี๋ยวสภาเรามาตรวจจังไดเนาะ
โรคตับนี่แหละ
คัดกรองคัดกรอง
บัตรประช
คัดกรอง
ความเสี่ยง
าชนบ่มีจักว่าอยู่ไส
เราถ้าเราจำบัตรรหัสบัตรได้
เอาบัตรเลข 13หลักได้ก็มาได้ค่ะ
ไม่ได้
ของยายเนาะเรากินเหล้าเออ
เงินของยายเวิร์นนะ ได้
โอ้ยเอกสารก็ฮู้เนาะ
ทะเบียนบ้านก็จักอยู่ไส
ไม่แค่จะจำหลิดไอ้รหัส 13หลักได้ก็มาได้ไม่เป็นไร
เขาจับเอาเขาเก็บ ไผสิจำได้
แล้วก็ คุณย่านั่งทานนี่แล้วกันเลยครับนั่งรอหรือ
นั่งรอข้างหลังเลยก็ได้พี่คนโอ้ยพี่เป็นจริงๆด้วย
ฮะ เอาจริงๆบอก
นี่ค่ะ
เป็นเดี๋ยวเขาจะนัดไปโรงพยาบาลไป
น้องว่าดี
ไวรัสตับอักเสบ B กับC
เอายาด้วยพี่
เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
แต่ที่จะต้อง แต่ที่นี่จะได้ยานะ
ค่ะนี่ชุมชนหมู่บ้านหนองผือของเฮานะคะ
มีประจำปลาร้า
อันนี้ต้องนัด
เล่าบ่ได้เที่ยงอยู่นี่ดอกไอ้เราไปตำกินอยู่เฮือนเล่านี่ฝากเด้อ
พี่ขอบัตรประชาชนก่อนพี่
บัตรประชาชน
เดี๋ยวจะนัดวัน
นี่ค่ะ ยายเวิร์นได้แต่ต้องจำบัตรประชาชนเราได้บ่รหัส สิพาเรามา
หมายเลขในบัตร
มันอยู่เฮือนพุ่นแล้ว
ทะเบียนบ้าน
ข้อมูลอยู่ในเฮือนพุ่น นี่หยังว่า333209 00312
312อันเฮา
312แล้วก็142หรือเปล่านี่แหละ124หรือ142เนี่ยทายมันนะ
เออ
จำบ่ได้นะ
ถามไอ้เพ่เบิ่งเดี๋ยวสิไปเอาเหล้ามาเจาะ
124หรือ 14
ถามไอ้เพ่แน่เดี๋ยวจะเอาเหล้ามาเจาะ
โทรศัพท์ไปเอามา
เพราะว่าเรากินเหล้านั่นน่ะนาสิพามาตรวจนาสิพามาตรวจ
ปล่อยมันไปกินยาเดี๋ยวบอกว่าไปกินยาเขาไม่รักษา
ค่ะพี่น้องเอ้ยนี่แหละชุมชนหมู่บ้านหนองผือนะคะพี่น้อง คนมาตรวจกัน
แจกก็ได้บุญไป
เอาวิดีโอตัวนี้ไหม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผลออกมาก็คือ บ่มีหยังนะคะพี่น้องค่ะบ่มีหยัง ดีใจร้ายเนาะมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ